อันนี้เป็นบ้านกลางทุ่งนาเลยนี่ โอ้เริ่มปลูกพริกแล้ว เริ่มหว่านผักแล้วนี่ เอาฟางปิดไว้เนาะแต่งอกแล้วไม่ได้เปิดออกนี่ เจ้าของลืมเปิดออกหรือเปล่า งอกยาวแล้วนี่ อันนี้เป็นพริกเนาะปลูกพริกแล้วนี่เริ่มลงพริกแล้วช่วงหน้าหนาวนี่ ปลูกหอมปลูกพริกแล้วเพื่อนหน้าหนาวนี่ ต้นหอมสวยมากเลย เดี๋ยวดูใกล้ๆดีกว่านะ โอ้สวยแล้ว นี่ ปลูกไว้กินเองในครัวเรือนเนาะนี่ เป็นสระน้ำอยู่ตรงนี้เพื่อนนี่ยังมีน้ำอยู่ยังใช้ได้อยู่ บรรยากาศสมัยก่อนยังมีอยู่ให้เห็นเนาะแถวชนบทของเราแถวจังหวัดสุรินทร์เรา แถวภาคอีสานเนาะ ลมหนาวมาเริ่มปลูกหอมแดงปลูกกระเทียมปลูกพริกแล้ว หลังเกี่ยวข้าวเนาะ โหระพาก็มีโอ้ อันนี้เป็นพริกไม่ใช่โหระพาเนาะเป็นพริก โตแล้วนี่ปลูกนานแล้วมั้งนี่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนี่ ประมาณพฤศจิกาแล้วเริ่มปลูกนี่ถึงโตขนาดนี้นี่ มะละกอ โอ้ปลูกทุกอย่างปลูกพริกปลูกมะละกอ ครบเครื่องเลย โอ้หาดูคนเฮ้ยเจอคนขุดปูแล้วมีคนหาปู อ๋อรู้แล้วไม่ต้องบอก <laughs> วันนี้มีงานในเมืองเนาะ งานสมโภชหลักเมืองสุรินทร์ เวลา 16 นาฬิกาเพื่อนเป็นงานใหญ่เนาะ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวเมืองสุรินทร์ได้นะ มีงานเยอะ จัดงานตลอดเลยเมืองสุรินทร์เรา มีท่องเที่ยวเยอะด้วยในตัวเมือง มีห้องพัก ก็สะดวกสบายเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยวเมืองสุรินทร์เรา นี่เราไม่ได้ไปในตัวเมืองเนาะเพราะว่าไม่มีรถไปเพื่อน ลำบากเรื่องรถเนาะ เราก็เลยอยู่แถวบ้านนอก โอ้ขุดปูเนาะมีคนมาขุดปูนี่ คุณป้าขุดปู เอาขุดปูเอาไปขาย กิโลละกี่บาทไม่รู้นี่ ปูได้ปูเยอะมากนี่ เต็มถังเลย <laughs> เต็มถัง ไหนเนาะปูสีดำๆเนาะมองไม่เห็น อาจจะยังเปียกอยู่ดินเปียกอยู่เนาะ ดินเปียกอยู่ปูจะอยู่ลึกเพื่อนจะต้องบอกก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะไม่รู้ว่า ถ้าดินเปียกปูเขาจะขุดรูลึกมากเนาะ ถ้าดินแห้งเขาก็จะตื้นนิดนึง
โอ้ม่วงกระดาษ
ไม่ใช่ว่าจะรูลึกตลอดไม่ใช่เนาะ ถ้าเขาเริ่มขุดรูตั้งแต่ตอนเกี่ยวข้าวเสร็จนี่เขาจะขุดลึกมากเลยรูเขา
ดินมันเปียก
เพราะดินมันยังเปียกดินยังอ่อนอยู่ สามารถขุดได้ลึก
โอ้
โอ้ยนู่นโดนแล้ว
ย
มองไม่เห็นสับไปโดนแล้วปู
ตัวเล็ก
ตัวเล็กก่อน โอ้อุตส่าห์ขุดตั้งลึกแต่ได้ตัวเล็ก โอ้ตัวเล็กก็อยู่รูลึกเหมือนกันคิดว่าตัวใหญ่ ต้องปิดรูให้เขาคืนบ่
เออ
เป็นคันนาเนาะ ขุดตามข้างๆคันนาเพื่อน จะต้องกลบดินคืนให้เจ้าของนี่เจ้าของมาเห็น โอ้ใครมาขุดคันนานี่ไม่ยอมกลบดินให้ เจ้าของด่าอีก <laughs> ไม่ใช่ง่ายเด้อหาปูนี่ต้องกลบหลุมให้เขาอีกถ้าไม่ต้องกลบมันก็สบายอยู่เนาะ กิโลละ50มันก็ยังไม่แพงเท่าไหร่หรอก เพราะว่า
ทุกวันนี้โลร้อยนะ
โลละ100แล้วบ่
ที่เมืองละร้อย
โอ้ที่เมืองสุรินทร์รับซื้อกิโลละ100เนาะปูนี่ทุกวันนี้
บ้านเรา ขายยังไง ขาย